เดสวยเดสาวลาวก็สวยเด
อ้ายอยากอาย
อันนี้ก็จะมาสวยดีสวยดีอย่างนี้นี่
อ้ายเป็นคนอยากอายอ้ายบ่กล้าเว้า
บ่ต้องอายไปเลยโอกาสขันเขาขัดกับโค้งเห็นจังไหนน่ะ
ไปเลยบ่
โอ้ย ผู้บ่าว
บิ๊ก
โอ้ย
เบิ่งอายเด้อล่ะ
หนีหนีหนีย้ายอันนี้หนีย้ายอันนี้หมูไข่เซียนอีผู้สาว
เอา เอาตกลงสิมาผู้ใด
เออจะมาน้องไข่จะมาน้องไข่ซะก่อนเออ
นั่นนั่นนั่น
ใหญ่บลา
เอา
บ่แม่นเอ้ยบ่แม่นเจ้า
เอาบักนี่แม่
เขาปวด
ผู้อยู่ข้างหลังเจ้าอะนะเสียขาวๆไหม
คนใด
คนใดคนใด
โอ้อันนี้น้องเย่บ่ทันบรรลุนิติภาวะอยู่เด้อ
นั่นเด้ นั่นละ
หัวก็สิบห้ายกยกสิบหกสี่เข่าน่ะนะ
นั่นละคนแห้งมักเอ้ย
อาป่า
นั่นละคนแห้งมัก
ว่าจังใดล่ะนาง ผู้บ่าวไทยน่ะมักแต่ได้บ้านเฮ็ดจังใดฮะนี่
เอาบ่ผัวนะ
ผู้บ่าวไทยมักสาวลาวก็มักคือกันล่ะ
นางอีห่านี่มาหีเที่ยว
โอ้ย
เที่ยวเลยเลย
แม่แม่แม่ แม่ ลูกสาวเจ้าคาดองแพงบ่
แม่แม่จังใด
เอาเป็นแม่เขาเป็นใหญ่
ใส่ใส่
เป็นหมู่กันบ่นี่
เป็นใหญ่
เขาเป็นเอียเขาเป็นเอีย
โอ้ยตายแล้ว
คือยัง คือยังเข้าไปนัดกันมาเนาะ
บัดที่นี่บัดที่นี่พ่อ พ่อเฮ็ดจังไดซุ่มนี่ก็ไปว่าคัดขวางพ่อกับเขามาจีบแม่บัดนี้มาดึงมาพี่มาขอสิพาเจ้าไปเบิ่งอันนี้สินะ
เออ
ไปพ่อไปไปพ่อ
มาพี่มาพี่มาพี่เอ้ยเจ้ามาพี่ขึ้นมาพี่สักก่อน
นั่นนั่นจับมือกูเลยได้บัดนี้
ขอมานี่แป๊บนึง
งานนี่ที่รอด
สิไปเป็นกองข้อข้อเขาเฮ็ดหยัง
ไปก่อนเจ้าน่ะไปก่อนผู้บ่าวผู้สาวเขาสิเว้ากันผู้เฒ่าไปทางอื่น
เอา
ไปเฮาเฮาก็ไปได้แล้ว
มาขึ้นหน้ามึนแทน้องบัดนี้
เอา เอากูจะอยู่จังใดบัดนี้
อัน มาที่นี่อันมึงกับแคมเนื้อกับที่ดึงมึงหนี
โอ้
อ่า
เออ
ดึงมาหุ่มเลยติ
กับที่มาดึงมึงหนี
ดึงไปสี่ข้า
มาที่นี่ก็สิปล่อยปล่อยเขาคุยกัน อ่ะลองคุยกันมึงดูบัดนี้ คือคือเพิ่นคุยคุยกับอาจารย์บ่ต้องถ่าเด้อขึ้นเพลงเลยคุยหน่อยๆ
โอ้มันของ เข้มนะเอ้ยอย่าลืมหุ่มแม่นะลูก เขาให้หุ้มแม่
อ่ะคุยกันสักวันจะเฝ้าคุยกันจังหน่อยแน่เก็บหัวจะคุยกันได
ถามข่าวสามเนี่ยถามกันอย่างสิก็ได้ถามแบบเออเจ้าเป็นคนบ้านใดอะไร
ถามซื้อกันเนี่ย
ขาน้อยขาน้อยชื่อก้อย
ซื้อก้อยป้า ไอ้บิ๊กโอ้อะไร อะไรกันอะไรกันเนาะบิ๊กบิ๊กเพิ่นซื้อก้อยไอ้ก็อยากกินก้อยเถอะ
แมนบอ
เออ
เป็นแต่แซ่บเนาะก้อยเนาะ
เป็นน่าแซ่บก้อยอยู่ทางเล่าเป็นน่าแซ่บครับ
เฮ้ยขี่กระตือกินดาบมึงแน่แม่เนาะ
อย่าไปขวางเขาเขาจีบกันอยู่เจ
ไปทางพุ่นเจ้าไปทางพุ่นผู้ว่าผู้สาวเขาจีบกัน
อันนั้นไปกินผักแพรวบ่ กินผักแพรว
รู้สึกว่าวันนี้มาเห็นเธอแรกก็ถือชะตาเลย
แม่นอยู่บ่
คือยังบุพเพอารวาสมาพอกัน
โอ้ย สิไปยุ่งอีหยังน้ำเขาใหญ่อันนี้นี่
แล้ว
เจ้ายะอันนี้น้องเจ้าเลยเนาะ
แล้วอ้ายชื่อ
น้องเอี้ยนั่นล่ะ
น้องเอ๋เออ
อ่าน้อง
ขึ้นเลยบ้านี้ขึ้นเพลงเลย
กับประมาณนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แมนแมน
ค่ะประมาณนี้
ของจริงจังว่ากับใส่จะเต็มไปเลย
โอเค
นายมันแน่อยู่แล้ว
เมื่อเข้าเมื่อสิไปแล้วเรื่องเรื่องจกตา ซ่อมแล้วแม่นบ่เพลงนี่โอเคปะประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้
โอเคนี่สอน
ได้อยู่ดอกเออ
มาบัดนี้ห้องหยองบัดนี้
ของหยอง
ห้องหยอง
อีกเรื่องหนึ่ง
ห้องอีกเรื่องหนึงบัดห้องหยอง
ใช่สวัสดี เอฟ ซี เลย
เต้ย
เต้ยรังสิมันบอกออกอะไรตอนนี้ทำมันมากเดี๋ยวเขานั่งคุยดอก
เออเจ๊มียัง
เจ๊มีอยู่ใส่
เออ อย่าสับสนเด้ออันบางหันมีอันเขมราชอันห้องนครพนมบัดนี้
เดี๋ยวจะได้จัดทีม
อุ้ยรุ่นก็สวยเนี่ย
แล้วผ้าเช็ดไม้เช็ดอะไรเตรียมไว้
อ่า
แอลกอฮอล์อะไร คนดูแลใหม่
เฮ้ยทำไมสวยจังเลย
เฮ้ยไปหาตัวมัน
ก็สวยนะ
น้องเบียดมา
แต่งสวยโพด แต่งสวยเกินนะนี่
โอ้ยถือว่าตื่นเป็นอย่างละเจ๊
เดี๋ยวมา
แม่กับตีสองอีกแล้วแนวนี่ก็ไปเลย เพราะว่าจะเดินทาง
แคทมี่จ้ะแคทมี่
ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี พี่โอ๊ตพี่แอลนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นี่ลุยชาแนลที่อ่าซอยแจวบองนี่ลุยสำหรับมืออื่นเพื่อแคทมีจะได้ปฏิบัติภารกิจแทนบ้านแสนทองฟินแลนด์เพื่อ ไปซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอชนบทอำเภอบ้านไผ่แล้วก็อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณจ้า
ผู้สาวเป็นอะไร
โอ้แต่งสวยโพด แต่งสวยแท้ หัวมาถึงหัวแต่ง
รอค่ะ
ไอ้ยังก่อน
ลำเพิ่นรอค่ะ
สวยวะ
โอ้ เนี่ยเราขึ้นไปเนี่ยเป็น
บรรยากาศจ้าบรรยากาศ สาวสาวสาว สาวสาวหางเครื่องมาเยอะ
ขอโทษครับ ขอโทษอะไรครับผม
สาวหางเครื่องไม่ได้
คุณจะได้หน่อยบ้านไหน
อุ้ย อันนี้น้องสาวค่ะสวยเหมือนกันนะสวยเหมือนกันเมื่อเช้า เที่ยงใช่ไหม
ฮะ
สวยเหมือนกันเมื่อเช้าเที่ยงใช่ไหมเที่ยงใช่ไหมเมื่อเช้า
แรงโหลด
อ๋อ อ๋อตื่นสวยนะ
แมนแรง เกือบ
จ้าน้องเมรี่จ้าเมรี่วันนี้วันนี้ขึ้นไหม
ไม่ได้ขึ้น
ใช่ไหม
เอาเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ผู้จัดการส่วนตัวนี่ลุย
จากกันมาโดนมาหลายปีเดียวไอ้ขอตัวอย่างหนึ่งไอ้บ้อง
ขอยังไง
ไปขอเบอร์ให้ไอ้แน่สุดนั่นน่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ซุ่มยาดองมียาดองเรียนป่ะ
เออมึงเห็น
แมนอันบอว่าเป็นอันเราอันน้ำอะไร
เป็นเหล้าใช่ไหม
ตั้มตั้มต่อยืนเอามาเอามาตั้งบูธซื้อว่าไม่ยังไงกิน
โอ้ยมาซิมยาดองไม่กิน
เป็นบ้า
ผมบอกให้มาขอเบอร์เกิดครับ
มาก่อน
เบอร์เกิดครับ
เบอร์สองเขาใจเราเบอร์สามสิบแปด
บรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเบานะ
ผมขอเบอร์โทร เออ
ซ้อมครับผมซ้อมก่อนไลฟ์ไปลองซ้อมก่อนไลฟ์นะ
ไอ้ผมอยากได้เบอร์โทรครับ
คนไหน อยากได้เบอร์โทรกับมาขอเองที่หลัง
โอ้
ยังบอก
นี่บอก
ใกล้พวดครับ
อายจัดการเอง
สวัสดีค่ะ
วันนี้หล่อนะต้า
โอ้ยอย่ามาตุ้มมารอทอหวานปะนี่
ใจสาวสวยใช่ไหมนี่ฮะกลับใจใช่ไหมเห็นสาวสวยกลับใจใช่ไหม
โอ้ย
คนข้างงามป่านนี้
กลับใจกลับใจไหมไม่กลับใจใช่ไหม
เป็นบ้าบ่
ไม่โอกาสโอกาสในชาตินี้จะกลับใจไหมมีไหม
บ่ได้ค่ะต้องผู้
กี่เปอร์เซ็นต์ที่กลับมาเป็นผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์มีไหม
บ่มีแล้วค่ะเนี่ยบ่พอแล้วฟังแต่เสียงเขาแน่ฟังแต่เสียงเขาแน่จ้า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 
ขอเสียงสองให้พี่หนึ่งเสียงเร็ว
เสียงเขาบอกหวานนึง
เสียต้อมเสียต้อมย่างซ่าเสียต้อมย่างซ่าย่างซ่าย่างซ่า
สวัสดีครับ
แน่แน่เสียต้อมเสียต้อมฮะ
เหลืองเนอะติดเหลืองไง
ฮะ
ติดเหลืองไงน่ะ
ติดเหลืองเสียต้อมบอกติดเหลืองโอ้นะฮะเสียต้อมวันนี้เราก็ เราแท้วะเสียนี่ เราแท้วะนี่ เราแท้ปะ
ของเนี่ยเนาะดูดิล่ะแล้ว
พบกับทีมงานเพชรซ่อมจ้อ
เราแท้พี่น้องเราแท้โอ้เสีย
ไม้พี่ซอง ไม้พี่ซองเหลือ
อาหารโอ้ยห้องเมื่อสี่ห้องซ่อม มาซ่อมแล้วว่านี่
อันต้นไม้ตุ้ยเดี๋ยวเอาบ่
โอ้ตุ้ย
ตุ้ยของเรา
โอเค
เตะ
อ่ะ standby standby เตรียมพร้อมไลฟ์สดเลยนะคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอันจดหมายพี่ซ่องใส่ตุ้ยด้วยดิ
ตุ้ย ตุ้ย
เราแท้เสียต้อมโอ้เสียต้อมของแท้ปะ
บทลูก
ของแท้เนาะ
ตรงนี้คนอะไรเนี่ย มีคนมาส่งจดหมายดิ ผู้ใดมาส่งจดหมายอ่ะ
อันนี้ ไอ้ชุบบ่เสียอย่างนี้มันเรากันบ่ เรากันที่นี่
ส่งส่ง
เฮ้ยอ๋อทำท่าชื่อบ่
ผู้ใดก็ได้เอาเดี๋ยวมาส่งจดหมาย
นี่เส้น
เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิบอกว่าอันนี้ไหน ที่นี่มีกระถิ่น
วันนี้เสียต้อมอยู่ร้านเหล้าแล้ว
มาส่งใหม่
เออมาได้ก็ได้เออ
มาหมด
มาโหลดส่งจดหมาย
บรรยากาศก่อนขึ้นไลฟ์สดนะฮะบรรยากาศก่อนขึ้นไลฟ์สดยังเสียโอ้ไอ้ยังเพื่อนยังเพื่อนไอ้เรายังก่อนเพื่อนยังเพื่อนจำอะไรวะ
เราอู้
ฮะ
เราอู้
เออเราอู้มัน แบบว่าดูดเอานานปะ
โอ้ยฝากร้านกัน
ซุบซุบฮะ
เริ่มต้นก่อน โอเค
หลอดไหมพี่น้องหลอดไหมเอาไปเก็บไว้นั่นเลยแล้วเอาไป
โอเค
กินโค้งนะ
เปิดตัวพิธีก่อนนะคะ
เสียเสียเสีย
อันนี้อันนี้เราสอนจดหมายเนาะ
คุยกันออกมา
เช่นแล้วเช่นแล้ว
เร่งไว้เลยบ่
จบเพลงอะไรวะ
อันนี้เขาเป็นตัวเพศ
คุย
พูดคุย คุยกันเรียนถึงมาเลย
สาวๆเพียบเลยนะครับวันนี้
นี่สินะ ไปแล้วไป
ใช่
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลำเพิ่นไม่ใช่ลำเพิ่น
ใช้พูดได้ไหม เดี๋ยวจะกระดาษไปหากระดาษทำทาส่งกระดาษทำทาถือมา
ดูดไหมเจ้า
ฮะ
ดูดไหม
ลองบ่ พี่น้องมันลองมองกัน
เราอู้เราอู้
ถามเพียอยู่กันจะอยู่ว่ามันบ่มีน้ำเนี่ยพันบ่มีมีแต่ เราอู้ติ
เราอู้ยังไงเขาใส่มาหัน
บ่
เออเรียนมาเลย
มันเป็นแค่เราโทษเสีย
ส่งสัญญาณบอก เออ มาหยังล่ะ ส่งจดหมาย
จดหมายผู้ใด ตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ่ยติของน้องได้เจ้าตัวนั้น
เอ้า
พอ
ตุ้ยเอ้ย
ครับผม
มึงมาจดหมายแม่ผู้ใดส่งมาให้มึงเนี่ย
นี่นะครับผมอันนี้นะเป็นไอ
จดหมายผู้ใดเนาะ
เป็นหนึ่งในการแสดงวันนี้บอเสีย
มันแม่นของผมอยู่บ่
เป็นหนึ่งอ่าหนึ่งบทบาทในการแสดงวันนี้นะครับผม
เอามาท่วงนี่ทกสอบมึงบอก
บ่แม่นเขาส่งผิดบ่นี่มันบ่แม่นของผมเลย
หนึ่งช่วงนะครับเสียต้อมเป็นผู้เฝ้า
ไหน
รอดูนะครับ
เอา
บ่
รอชม
ก็คือ
แม่น
รอชม
จางหนาซ่องว่า
เขาจากหน้าซองตุ้ยนุ้ยอยู่เขา
รอชมไลฟ์สดคืนนี้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศก่อนขึ้นไลฟ์สด
ของผู้ส่ง ผู้ส่งน้องเคสนั่นน่ะเห็นอยู่บ่
ผู้ใดสิส่งมาให้ผม
รู้ได้ไหมเสียนี่
น้องเคสผู้สาวเหมือนตัว
ฮะ
อ่านเบิ่งกันน่ะมันแม่นอยู่บ่
มันน่าสิแม่นนะเปิดเบิ่งกันนะ
ฮะ ได้แล้วจีโอ้ปกติกินไป <laughs> ไม่กิน เดี๋ยวไปหลังเดี๋ยวไปปิดเดี๋ยวไปปิดไลฟ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดไอ้คลิปก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดเบิ่งได้บ่นี่ที่ผมมีผู้ส่งมาให้เนาะใช่ล่ะ
จ่าสันครับผม
เอาน่ะ
บ่กินเหล้าที่
หาช่วงมันคือเป็นชื่อผมแต่ว่าอันเนื้อหามันคือบ่แม่นชื่อผมน่ะ
ฮะ เอาอันนี้มาหยอดสิ
เอา
เต้าหยองมันเอาน่ะมันบ่แม่น
เอา คิดถึงนะตายองเลยคิดถึงแล้วยังเสียนะครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
อันนี้
เขาหมายถึงพื้น
หมายบ่ฮอดแล้วบ่ผ่าเช็ดหน้าเลย
เอาน้องเคสก็บอกว่าเต้าหยองผู้ใดบอกว่าฮัก
<laughs>
มันต้องเช็ดหน้าดิ
ผมไป
อ่ะโอเคดูสิ
บรรยากาศนะครับผม
เอา คิดถึงนะเต้าหยองปะนะ
ไล่ไปน้องเลย
ฮะ
ไล่ไปน้องไล่ไปน้องกัน
ไปบ้านแล้วแฮมาทวงข่อย
คิดถึงเต้าหยอง
ว่า
มันบ่แม่นของผมดอกตัวนี้
เอาเตะเย้าบ่นะมาสั่น
เออ
แต่ยังว่าหาช่วงมัน
เรามาแต่งหน้าเขาหลงเล่าแล้ววะ
ผู้ส่งนั่นน้องเคสแต่ว่าส่งมาหาตุ้ยนุ้ยมันก็ถูก
ก่อนจะไปเขียนคิวอยู่แล้วหลงข่อย
เออโอเคครับผม
ต้อง แต่ว่าเนื้อหามันบอกว่าฮักเต้าหยองที่ฮอดเต้าหยอง
นะพี่น้องนะเดี๋ยวถ่ายดูด้วยเนาะ ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ
มันบ่แม่นเด้ผมว่า